สวัสดีครับวันนี้เพจข้าวต้มนักเลงมีเมนูมานำเสนออย่างที่ลูกค้าทุกท่านหลายคนได้กินได้ลองชิมไปแล้ว วันนี้ผมก็ได้ถือโอกาสมาไลฟ์สดและทำวิดีโอ ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำของผมก่อนเลยดีกว่าวันนี้ก็จะมีหมูกรอบ แล้วก็เป็นไข่ลวก สูตรพิเศษตั้งเวลาไว้พิเศษเลย แล้วก็หมูสับอันนี้ก็จะเป็น หมูสูตรทางร้านเรามาผัดเราจะมีสูตรของทางร้านเราอยู่แล้วก็วันนี้จะมีปลาดอลลี่มาครับ แล้วก็เป็น เมนูทะเลก็จะเป็นพวกกุ้งปลาหมึกครับ ขาดไม่ได้เลยคือน้ำซุปกับซอสสูตรพิเศษ จากทางเราที่ทำคิดค้นขึ้นมาเอง พี่ชายผมผ่านมาทางจังหวัดอยุธยาพอดี ก็เลยถือโอกาสแวะเวียนมาหาผมบอกว่าข้าวต้มน้องเนี่ยเป็นไง โทรมาคุยกันถ้างั้นไม่ลองรอช้าครับเป็นพี่ชายผมมาเลยแล้วกันครับ ครับพี่ต้นพลกิจจักรสุวรรณครับ ครับพี่สวัสดีครับโอ้โหค้รับพี่
สวัสดีครับผมโอ ครับ
เบิ้ลตะกาบ้านทุ่งมาเลยพี่
มาเปิดสกายบ้านทุ่งครับก็ on air ไปทางไทยรัฐทีวีแล้วเพิ่งจบไป
ครับ
นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับแวะเวียนมา ผ่านมาบ้านน้องต้อมนะครับว่าเอ๊ะ ที่นี่เขามีข้าวต้มแห้ง อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่น่าติดตามเพราะฉะนั้นผมไม่เสียโอกาสนี้นะครับก็เลยแวะเข้า มาชิมให้ได้นะครับกับน้องต้อมว่าเอ๊ะข้าวต้มแห้งมันเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็เลยมีโอกาสดีๆแบบนี้จะได้แนะนำให้ทุกคนฮะได้ชิมตามผมไปด้วยนะครับวันนี้ อ่ะเอาเลยเริ่มกันเลยดีกว่านะครับน้องต้อมวันนี้ข้าวต้มแห้งของเราเริ่มจากขั้นตอน
ครับ
แรกเลย
ขั้นตอนแรก
นะครับในการปรุงชิม
โอเคครับเดี๋ยวลองชิมเลยครับพี่เดี๋ยวผมลองอันนี้ให้ครับ
ครับ ครับ
มาครับพี่เริ่มด้วยหมูสับหมูสับครับทางละนี่ครับหมูสับ
อืม
น้ำซุปยั่วๆค้รับ
โอ ใส่หมูสับไปก่อน
ครับหมูสับนี่ครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เอาน้ำราด
อันนี้สดใหม่เลยเนาะสดใหม่เลยนะครับสดสดร้อนร้อนๆ
ใช่ครับเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลยครับ ครับ
ครับ
ตามไปด้วยเป็น
อ๋อ นี่เป็นทะเลนะครับมีหมึก
ทะเลครับใช่ครับทะเลครับ
มีหมึกมีกุ้ง
มีกุ้ง ครับ
นะครับ โอ้สดใหม่
หมึกครับ
อื ม อือหือ
ครับ
น่าทานเลยทีเดียวครับผม
แล้วก็จะเป็นกุ้ง
ครับ
ครับนี่ครับ
ครับ อย่างนี้เป็นชุดละเท่าไหร่ครับเนี่ยชุดอย่างเงี้ยต้อม
อย่างนี้ถ้าเป็นรวมทั้งหมด50
รวมทั้งหมด
บาท เพิ่มไข่7 บาทแล้วก็จะมีไข่เยี่ยวม้าอีกใช่ผม
โอ้ เดี๋ยวอะไรต่ออีก
อันนี้ครับจะเป็นปลาดอลลี่พี่ครับครับ
อ๋อใส่เนื้อปลาลงไปด้วย
ครับปลาดอลลี่ครับ
อืม
ครับ ปลาดอลลี่
ครับ
ให้จุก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 ไปเลยครับพี่
แน่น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 ๆไปเลย
แน่นๆไปเลยครับหมูกรอบครับ
ครับ หมูกรอบ
ครับ หมูกรอบ
ครับ
นี่ครับ
อื้อหือหมูกรอบก็ทำเองด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับหมูกรอบทำเอง
โอ้โห full option
นี่ครับ
ครับผม
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอันนี้โรยครับ
ครับ โรยด้วย ขิงซอย
ครับที่เขาชอบพูดว่าเฮ้ยมึงขิงทับกูเนี่ย
อืม <laughs> อ่
ครับขิงครับแล้วก็
โรยด้วย ขิงไป แล้วก็ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายครับ
ขึ้นช่ายด้วยนะครับ
เฮ้ยเมียผมให้ไปซื้อขึ้นช่ายผมบอกตั้งโอมันคือตั้งโอ
โอ้
ครับ
เหมือนกันเหมือนกัน อืม
ครับ
เทียมเจียวก็โอ้โหเจียวใหม่ๆเลยหอมๆเลย
ครับ ครับเจียวหอมๆเลยครับ
อื้อหือหน้าตาดีเลยทีเดียว
ครับเดี๋ยวจะเป็นไข่ลวกพี่ต้นทานไข่ลวกไหมครับ
เป็นไข่ลวกคือเคล็ดลับเนี่ยเดี๋ยวต้องถามต้อมนะครับว่าในการทำไข่ลวก นะครับว่าทำออกมาแล้ว เป็นไข่ที่เขาเรียกว่าเป็นเคล็ดลับที่ต้อง ติดตาม
ครับ
<laughs> ครับอันนี้เดี๋ยวเราใส่ไปเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับก็ใส่ไปข้างๆพี่ครับ
โอ้นะเดี๋ยวเรา
ตอกเลย
ตอกเลยนะครับตอก
ครับ
ปั๊บนี่ ข้าง
ครับเปลือกไม่เอานะพี่
ๆโอ้สวยงาม
โอ้เป็นไงครับไข่สูตรพิเศษครับเป็นไงครับ
นี่ เหมือนไข่ออนเซ็นเลย
ใช่ครับผมสูตรพิเศษใช่ครับสูตรพิเศษ
ไข่ออนเซ็น โอ้เยอะมากครับ
ก็จะเป็นต่อไปก็จะเป็นพริกไทยโรยฮะ
โอ้โห
ฮะ
ไทย
นี่ครับ
อื้อหือ
ครับผม มาทีนี้ก็จะเป็น สูตรน้ำจิ้มตัวนี้
โอ้
ตัวนี้ครับตัวนี้ อยู่ที่คนชอบฮะให้ลองชิมก่อนตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วจะต้องกินกับไข่ออนเซ็นตัวนี้ครับ
อืม อ๋อ
ราดเลยแล้วก็ ราดตรงกลางนิดนึง
อืม
ครับเดี๋ยวลองชิมกันครับพี่ต้น
โอ้โห
อันนี้คือน้ำซุป
เป็นน้ำซุปด้วยมีน้ำซุปด้วยนะครับชุดนี้อย่างชุดนี้ ต้อมขายในราคาเท่าไหร่ครับ
อย่างชุดนี้ก็ชุดละ50 บาทเพราะว่าครบทุกอย่างใช่ครับ
50 บาท อ๋อแล้วมีการจัดส่งไหมจัดส่ง
ก็ถ้าในตลาดเสนาผมก็จะจัดส่งในตลาดเสนาแล้วแวกตลาดเสนาแล้วก็สมมติถ้าผมไปเข้าเวรอยู่บางไทรก็จะมีอาจจะส่งละแวกแถวบางไทรบ้างครับ
อืมแต่ก็ ยังเขาเรียกว่าค่อยๆขยาย
ครับ
ในการนำจัดส่ง
ในการ ใช่ครับก็
ให้ถึงทั่วไทยเลยก็ว่าได้เนาะถ้าทำได้นะอนาคตนะครับ
ครับอนาคตไม่แน่ครับใช่ครับ
ครับผม
ครับ
ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ เป็นข้าวต้มแห้งที่อยู่ในชามนี้สวยงามมากนะครับ
ครับ
โอ้โหดูดิฮะหน้าตาดีมากมาย <laughs> ไม่ชิมไม่ได้แล้วนะครับพร้อมน้ำซุป
ครับช้อนนี้ก็ได้ครับ
นะครับโอ้โห นี่ครับ เห็นเลยนะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับ ไม่เสียดายเลยนะฮะที่ผมผ่านมาแล้วต้องแวะชิมให้ได้ กับข้าวต้มแห้ง น้องต้อม
ครับ
นะครับผม นะครับ อ่ะถ้าพร้อมแล้วผมขออนุญาตเปิดแมสนะครับผมจะได้ชิมกันแบบว่า
ครับ
แม่ ได้รู้สึกของความอร่อยนะครับ มีทุกอย่างนะครับโหในชามนี้ ผมไม่รู้จะชิมอะไรก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่าแน่นไปหมดเลยนะครับโอ้โหมีทั้งกุ้งหมึกนะครับมีปลาเนื้อปลาหมูกรอบที่ทำสดใหม่ นะครับแล้วก็มีไข่ลักษณะเป็นไข่แบบออนเซ็นนะครับเป็นไข่แบบเหมือนไข่ลวกนะครับโอ้โหหน้าตาดีมากต้องชิมอันนี้ใส่เครื่องปรุงไปแล้วนะครับผมจะต้องชิมแบบ
ครับ ครับ
อ่ะ มา
เป็นไงพี่เป็นไงบ้าง <laughs>
ต้ม เกินคำบรรยาย โอ้ ข้าวต้มแห้งที่ แบบนี้นี่เอง มันละมุนมากรสชาติที่มีความเข้มข้น นะครับแล้วก็วัตถุดิบมีคุณภาพ คำเดียวไม่พอนะครับผมขอหมูกรอบอันนี้หมูกรอบอีก แล้วก็พร้อมกับหมูสับ ติดขิงซอยนิดหน่อยแล้วก็ขึ้นช่าย นี่นะครับ มา เสียง กรุบกรุบ ต้อม
เป็นไงบ้างพี่
ไม่ผิดหวัง
นะ ส่วนถ้าเป็นปลาดอลลี่ตัวนี้เอาน้ำจิ้มตัวนี้ราดได้ครับ
เยี่ยมอร่อยมากเดี๋ยวขอชิมปลาเนื้อปลา อ่ะ เติม น้ำซอสน้ำ เรียกว่าปรุงมาแล้วนะครับ
ครับปรุงมาแล้วสูตรพิเศษครับทางร้าน
เป็นสูตรพิเศษ อันนี้เนื้อปลาเลยนะ
ปลาดอลลี่ครับ
ปลาดอลลี่
ครับ
แล้วมีกระเทียมเจียวนะครับนี่ต้องติดกระเทียมเจียว ติดขิงซอยด้วยมาคำที่สาม เนื้อปลามีความสดใหม่ อร่อย มันละมุนมากรสชาติ สุดคำบรรยาย ต้องลองให้ได้ครับ วันนี้ไม่ผิดหวังครับที่มาครับน้องต้อม
ครับ
บอกเลย
ต้องลองมาเองครับ
บอกเลยบอกทุกคนเลยนะครับว่า พร้อมจัดส่งแล้วก็ต้องชิมให้ได้ ขออีกคำอยู่ไม่ได้แล้วครับต้อมอีกคำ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 
<laughs> ครับพี่
อร่อยมาก
ครับนี่น้ำซุปต้องซดตามแล้วก็ปกติจะต้องเอาน้ำราดนิดๆ
อ๋อด้วย
ให้มันชุ่มๆฉ่ำๆนิดๆครับ แล้วแต่คนทานครับ
อ๋ออันนี้เป็นน้ำซุปที่ มี หัวไชเท้านะเป็นน้ำซุปหัวไชเท้า
ใช่ครับหัวไชเท้าแล้วก็แฟงครับ
ก็ปรุงรสแล้วก็ซดกันไป
ครับ
รับรองอร่อยแล้วไม่ติดคอ
อันนี้น้ำซุปอันนี้อิสลามทานได้ครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ ส่วนผสมของหมูไปเลย แม้กระทั่งรสดีเราไม่ได้ใส่ไปเลยเราใส่น้ำซุปเราเป็นสูตรพิเศษเราใส่เป็นซุปไก่เข้าไปครับ
อ๋อเป็นซุปไก่เนาะก็ทานได้
ครับผม
ทานได้ทุกคนนะครับทุกศาสนา
ครับ ครับ
<laughs> โอ้เยี่ยมยอดจริงๆนะครับไม่เสียดายเลยที่วันนี้ได้แวะมาที่นี่นะครับข้าวต้มแห้งของน้องต้อมนะครับก็อย่าลืมนะครับก็ติดตามกันทางเพจนะแล้วก็ทุกช่องทางนะครับตอนนี้น้องต้อมก็พยายามที่จะ สื่อในเรื่องของข้าวต้มแห้งนะครับให้ทุกคนได้ทดลองได้ชิมกันให้ทั่วถึงนะครับ
ครับ
ครับในราคาที่ย่อมเยา
ย่อมเยาครับ
แล้วก็เป็นความแปลกว่าเอ๊ะทำไมข้าวต้มแห้งเนี่ย มันทานยังไงมันต้องปรุงยังไงขั้นตอนต้องทำอย่างไร อันเนี้ยสำคัญมาก
ครับ
วันนี้พี่ต้นรู้แล้วว่าเป็นข้าวต้มแห้งที่ไม่เหมือนใคร
ครับ
ความสดความใหม่นะครับทุกอย่างแบบวัตถุดิบก็มีคุณภาพ
ครับ
สะอาด นะครับแล้วก็
เดี๋ยววันนี้
ไม่ผิดหวัง
ผมจะมีเมนูพิเศษมาอีก
เขามีเมนูพิเศษอีกเหรอ
นี่พี่ใช่ครับเป็นเมนู
โอ้โห
หมูปลาร้านี่หมักเองกับมือทำเองกับมือเลยครับ
เหรอ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวขอไปต่อนะครับอันนี้ขอยกมาตรงนี้ก่อนนะครับ
ได้ อ่ะนี่ครับนี่หมูปลาร้าครับผมโอ้โห
มีหมูปลาร้าด้วย
หมูปลาร้าครับนี่หมูปลาร้านี่เมนูใหม่ทางร้านเลยครับ
โอ้โห โอ้โห
ครับหมูปลาร้า
อ่ะอันนี้ต้องแซ่บแน่
อ่ะครับลองเลยครับพี่หมูปลาร้านี่ครับ
อันนี้แซ่บ อันนี้แซ่บ
นี่เลยครับ
อันนี้เป็นข้าวเหนียวใช่ไหมอ๋อ
ข้าวเหนียวใช่ครับข้าวเหนียวอันนี้คือหนึ่ง
ข้าวเหนียวแล้วก็
ครับ ข้าวเหนียวแล้วก็อันนี้เป็นหมูของเราสูตรของเราเป็นหมูหมักปลาร้าเลย
ไม่ได้รวม อ๋อเป็นหมักปลาร้าแล้วก็เอามาทอด
ใช่ครับแล้วก็ ครับมาจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว
อ๋อเป็นจิ้มแจ่ว
แล้วก็เป็นผักแก้มครับ
อ๋อ
เล็กน้อย
อือหือ
ครับ
ท่านผู้ชมครับ มาถึงเมนูเด็ดอีกแล้ว เป็นเมนูที่เขาเรียกว่า ต้องมีปลาร้าไงครับ <laughs> ความแซ่บต้องมีปลาร้า
ต้องมีปลาร้าครับใช่ครับพี่ครับ
ครับ อันนี้แหละมา
อ่าครับ
เดี๋ยว เราต้องลองกันอีกนะครับ ไหนๆมาแล้วนะครับ
ลองเลยครับพี่
อ่ะ มาเลยอันนี้เป็นหมูปลาร้า
หมูปลาร้าครับ
หมูปลาร้านะครับเป็นหมูปลาร้า
แต่ของเรากลิ่นปลาร้ามันจะไม่ออกโดดเด่นถึงขนาดแบบว่าเฮ้ยกลิ่นปลาร้าแรงเงี้ยผมละมุนละมุนละไมครับ
ครับ เดี๋ยวต้องลองส่วนของหมูก่อนนะครับแล้วก็ ขอเป็น
นี่ครับช้อนนี่นะพี่นะ ครับ
ขอบคุณมากอันนี้เป็นแจ่วสูตรพิเศษของต้อมเอง
แจ่วสูตร ทางแฟนทำ
โอ้ อ่ะมา เป็นแจ่วปลาร้าเนาะ
ใช่ครับ
มา นี่ข้าวเหนียวด้วยเนาะ
ครับ
ต้องข้าวเหนียวก็ขอ
หรือจะลองชิมหมูกับ
อ่ะลองก่อนก็ได้
แจ่วอันอย่างก่อนครับ
อ่ะ มา โอ้โหพร้อมแจ่วแบบรสชาติต้องลอง แซ่บมาก แตงกวาตามไป ต้ม
เป็นไงพี่เมนูใหม่ทางร้าน
แซ่บมาก
ครับ
แซ่บเวอร์
ทีนี้พี่ลองกินรวมๆทีเดียวเลยพี่ทั้งหมูแจ่วแล้วก็ ข้าวเหนียวผัก
ข้าวเหนียว
กินรวมๆกันทีเดียวเลยพี่
ขออีกคำ ตามมา นี่แหละครับ แม่ไม่ลองไม่ได้ครับผม
ครับ
แล้วก็ขออนุญาต ข้าวเหนียวนะเปิบนะครับ มือนะครับผมเนี่ย ต้องอย่างนี้ครับ เป็นคำๆไป นะครับต้องให้ครบ นี่ขอเป็นคำแบบนี้แล้วก็ตามด้วยถั่วพู นะครับนี่นะครับ แจ่วหมูปลาร้าข้าวเหนียว มา หนึบหนับแซ่บ ตามด้วยถั่วพู ต้อง
เป็นไงพี่ พอกินรวมกันสี่อย่างแล้วมันจะมีความพอดี
อร่อยมาก สุดยอด เมนูนี้
เมนูนี้ชุดหนึ่งแบบนี้100 บาท
100 บาท
ครับผม100 บาท
แบบนี้เลย
ใช่ครับ100 บาทชุดแบบนี้เลย
โอ้โห คุ้มค่า
ครับ
คุ้มราคา
ครับ
คุ้มความอร่อยโอ้โห สุดยอด แม่ วันนี้ ไม่เสียดายเวลานะครับ
ครับ
ที่ได้มีโอกาสแวะมาได้ชิมทั้ง2เมนูเด็ดนะครับ เมนูที่ผมชิมไปครั้งแรกนั้นก็คือข้าวต้มแห้ง ก็ชิมไปแล้วนะครับ ไม่สั่งไม่ชิมไม่ได้แล้วแล้วมีเมนูที่2อันนี้มาเซอร์ไพรส์ผมเลยนะครับเป็นหมูปลาร้านะครับแจ่วข้าวเหนียว
หมูปลาร้า
นะครับแล้วก็
สูตรใหม่
ชุดผัก ชุดนี้นะครับเพียงแค่100 บาท โอ้โห นี่นะครับแม่ มาเป็นแบบขันโตกเล็กๆนะครับผม
ครับ
แม่ ไม่ลองสั่งไม่ได้แล้วนะครับผมครับ ต้อม ขอฝากไปเลยเบอร์โทร ช่องทางที่ติดตามที่สั่งได้ครับให้ลูกค้า
ก็ ยังไงผมฝากเพจข้าวต้มนักเลงไว้ด้วยครับโทรมาเบอร์โทรทางเพจมีหรือว่าจะติดต่อมาโดยทาง Facebook ผมก็ได้เบอร์โทรผม 0871217017อ่ะเดี๋ยวครับวันนี้ผมรู้สึกว่าพี่ต้นจะทำน้ำพริกมาด้วย
อ๋อ
น้ำพริกพี่ต้น
<laughs>
น้ำพริกตาแดงสูตรเด็ด กินกับหมูปลาร้านี่เด็ดมากเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตครับผม
พอดีว่าผม ทำน้ำพริก ตาแดงไอ้ต้นมาติดรถมาพอดีครับผม แล้วมา ไหนๆก็มาแล้วนะครับก็ไม่ให้ เขาเรียกว่าเสียเวลาเสียความอร่อย นะครับมาเพิ่มเติมความอร่อยกันเพิ่มเติมความแซ่บ น้องต้อมแนะนำก็ไม่ได้ละก็ต้องเอามาอวดสรรพคุณอวดความอร่อยกันนะครับนี่นะครับ นี่ฮะเห็นเลยนะครับ น้ำพริกตาแดง ไอ้ต้นในกระปุกนี้นะครับ ผมขายอยู่ที่35 บาท นะครับกระปุกนี้นะครับ35 บาทนะครับ ครับ ผมมีจัดเซตนะครับเป็น3กระปุกนะครับ3กระปุกนะครับพี่ต้อมหยิบมา2กระปุกนะครับ <laughs> ยิงมี3กระปุก100นะครับผมครับไม่เป็นไรนะครับก็3กระปุกเพียงแค่100 บาทเท่านั้นนะครับครับก็ฝาก ติดตามแล้วก็ทักทายนะครับใครสนใจก็สายตรงเลยนะครับนี่ฮะตาม นี้เลยนะครับ
นี่ครับเบอร์โทรครับ
นี่ ครับ 0877084446 นะครับแล้วก็ ID Line นะครับ กด 0877084446 เช่นกันนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับน้ำพริกตาแดงไอ้ต้น นะครับแต่วันนี้เนี่ยไม่เสียดายที่แวะเวียนมาหาน้องต้อมนะครับที่เอาเมนูเด็ดๆนี้มาฝากให้ทุกคนได้ชิมแต่ผมการันตีแล้วผมมาแล้วผมได้ชิมแล้วผมเชื่อได้แน่เลยว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังนะครับสำหรับ ข้าวต้มแห้ง นะครับโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปจัดการ นอกรอบนะครับอร่อยมากๆแล้วก็ อีกเมนูหนึ่งนะครับ
หมูปลาร้า
นี่ปิดท้ายด้วยหมูปลาร้าแจ่วข้าวเหนียวกับชุดผักนะครับเป็นแบบนี้นะครับชุดนี้100 บาทนะครับจัดส่งนะครับก็น้องต้อมจัดส่งได้นะครับใครที่สนใจก็ทักเข้ามานะครับทุกช่องทางที่ติดต่อน้องต้อมเข้ามาก็จัดส่งพร้อมจัดส่งเลยนะครับสดใหม่แน่นอน
ครับ
นะ
ครับผม
ครับผม เอาละเป็นช่วงท้ายแล้วต้อมมีอะไรจะฝากให้กับ เพื่อนๆนะครับฝากให้กับทุกคนเลยนะครับช่วงนี้ช่วงท้ายแล้ว
ก็ยังไง ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ทางเพจผมด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ
ขอ กำลังใจนิดเล็กๆน้อยๆ เพิ่งจะมาทำ กับข้าวขาย
ครั้งแรก
ครับครั้งแรกครับก็ลองทำดูครับ อย่างบางคนที่เคยได้ลองชิมกันแล้วติดใจฝีมือก็โทรเข้ามาได้ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ
KG Music.